กดติดตามช่อง AUTO CRAZE Thailand ของเราตอนนี้เพื่อไม่พลาดการรีวิวสเปคและฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นของยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าไปกับเฉิงดู J-10C เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์รุ่นล่าสุดของจีน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้าด้วยพลังและความแม่นยำ รีวิวนี้จะเจาะลึกสมรรถนะเทคโนโลยีการออกแบบและเหตุผลที่มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักสู้ทางอากาศที่ทั่วโลกจับตามอง J-10C เป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดของตระกูล J-10 ผลงานของเฉิงดู Aerospace Corporation เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ปฏิบัติภารกิจได้หลายบทบาท ทั้งการครองอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์แบบปีกเดลต้าและ canard ทำให้มันมีความคล่องตัวสูงสุดสามารถหักมุมรุนแรงได้และยังคงควบคุมได้แม้ในสภาวะการรบที่กดดัน หัวใจสำคัญของมันคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนสมัยใหม่ที่ให้แรงขับสูง พร้อมระบบเผาไหม้เร่งกำลัง Afterburner ทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท2หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง กำลังมหาศาลนี้ทำให้ J-10C เร่งความเร็วและไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว เปิดโอกาสให้มันได้เปรียบในสถานการณ์ดวลกลางอากาศหรือการสกัดกั้นเป้าหมาย ความก้าวหน้าสำคัญที่ทำให้ J-10C แตกต่างจากรุ่นก่อนๆ คือการติดตั้งเรดาร์ AESA หรือ Active Electronically Sky Array Radar ชนิดนี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันอย่างแม่นยำ ให้ประสิทธิภาพสูงในสงครามนอกระยะสายตา ซึ่งความเร็วในการตรวจจับและตอบสนองคือสิ่งที่ตัดสินแพ้ชนะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่สนับสนุนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เครื่องบินรอดพ้นจากการโจมตีของระบบป้องกันสมัยใหม่ได้ดียิ่งขึ้น ด้านอาวุธ J-10C สามารถติดตั้งได้หลากหลายทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ระเบิดนำวิถีแม่นยำ และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่รับมือได้ทั้งการรบกลางอากาศและภารกิจโจมตี ตัวอย่างเช่นการติดตั้ง PL-15 สำหรับการยิงระยะไกล และ PL-10 ที่ยอดเยี่ยมในการรบระยะไกล ห้องนักบินของ J-10C ใช้ระบบจอภาพดิจิทัลแบบ Glass Cockpit พร้อม Avionics ทันสมัยควบคุมด้วยระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick เพื่อให้การบังคับเป็นธรรมชาติและตอบสนองได้ทันที นักบินยังสามารถใช้ Helmet Mount Sight หรือระบบเล็งผ่านหมวกนักบินช่วยให้เล็งเป้าหมายได้เพียงแค่มองไปยังทิศนั้น แม้ J-10C จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือนเครื่องบินรุ่นที่ 5 แต่การออกแบบก็มีการลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์และติดตั้งระบบต่อต้านสัญญาณเรดาร์ขั้นสูงทำให้รอดพ้นการตรวจจับได้ง่ายขึ้นในน่านฟ้าที่มีการป้องกันหนาแน่น ในแง่การปฏิบัติการ J-10C กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศจีน และยังได้รับความสนใจจากหลายประเทศ ด้วยสมดุลของราคาสมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับชาติที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านอากาศโดยไม่ต้องลงทุนกับเครื่องบินรุ่นที่ 5 ที่มีราคาสูง สำหรับคนรักการบิน J-10C ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักร แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวกระโดดด้านวิศวกรรมการบินของจีนในช่วง 20 ปีที่ผ่านมามันคือการรวมกันของความเร็วความคล่องตัวพลังทำลายล้าง และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ออกแบบมาเพื่อสนามรบยุคใหม่โดยแท้ สรุปแล้ว J-10C คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานการออกแบบที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ทรงพลังระบบเรดาร์ล้ำสมัยและอาวุธครบครันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในการรบระยะประชิดและการโจมตีระยะไกล AUTO CRAZE Thailand ภูมิใจที่ได้นำเสนอรีวิวเชิงลึกของนักรบเวหาที่น่าตื่นเต้นที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคปัจจุบัน กดติดตาม AUTO CRAZE Thailand ตอนนี้เพื่อรับชมรีวิวเพิ่มเติมเจาะลึกเทคโนโลยีทหารและฟีเจอร์ของเครื่องจักรที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเรา แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ